สะเหลา สะเหลา คิดได้ไปเป็นเด้อ คิดได้ไปเป็นสู่ผู้สู่คน มื้อนี้มาพบพ้อกันในวันที่ 2 มีนาคม 2564 บ่าวทิมีผญากรอักษรธรรมมาฝากมาต้อนเด้อ และมาชวนสู่ผู้สู่คนเรียนเขียนอ่านอักษรธรรมกัน นี่คือถนนแจ้งสนิทในเมืองอุบลครับ พัวพวงสะเหลาตระการตา นี่เป็นช่วงระหว่างโรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์ ออกไปทางปั๊มบางจาก สิไปทางดงอู่เผิ้ง แยกดงอู่เผิ้งเด้อ บ่าวทินี่อดใจบ่ได้เลย ก็เลยแต่งผญามาฝากมาต้อนสู่คนล่ะครับ ติดตามไปให้จบเด้อ ช่วงท้ายสิพาเรียนเขียนอ่านอักษรธรรม อักษรแห่งภาษาสองฝั่งแม่น้ำของ ลาว ไทย อีสาน ไปฟังผญากรอักษรธรรมกันก่อนเนาะ ไปครับ ฟังข่าวสะเหลาแจ้ง สะเหลาบานเต็มบ้าน บอกข่าวเตือนคน แล้งสิมามีพอซอยตนโตเจ้า คันแม่นเฮาบ่พร้อม ฝนบ่มาน้ำตาหลั่ง น้ำเต็มถังและแท็งก์ เจาะบาดาลไว้ท่า สิหัวยิ้มกะของคือแท้เด้ สิหัวยิ้มกะของคือแท้เด้ ฟังข่าวสะเหลาแจ้งในแบบผญากรอักษรธรรม ก็จบไปแล้วครับพี่น้อง อย่าลืมเม้นติชมแนะนำบ่าวทิมานำแหน่เด้อ ใต้คลิปนี้เลยครับ สิขอบคุณหลายๆ และคันหากว่าสิซอยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ก็สิแฮ่งยอดเยี่ยมไปเลยครับ มา ช่วงท้ายเฮาสิได้เฮียนเขียนอ่านอักษรธรรมกันนำเด้อ มาเขียนสะเหลากันครับ ตัว ส นี่กับไม้กะอ่านว่าสะเด้อ ตัว ห กับตัว ล เฟืองนี่ หนำ ล เป็นหลอ ไม้เก้ ไม้กา กับไม้กงใส่ประกอบกันเป็นสระเอา อ่านว่าเหลา รวมคำนี่ก็อ่านว่าสะเหลา เอา มื้อนี้ไปเขียนคำรวม หรือคำที่เขียนย่อให้สั้นลงนำครับ คำแรกคำว่า คอไม้กอตัวงอ เขียนคองอ่านคอง คอไม้กืออ่านว่าคือ คองคือ สิมาตัวสอ ไม้กิ อ่านว่าสิ ตัวมอเฟือง ไม้กาอ่านว่ามา สิมาเด้อ คำว่าต้นโตเด้อ ตัวตอ ไม้กงแทนสระโอ ตัวนอ ต้น ไม้โอ ตัวตอ โต ต้นโต จบแล้วครับ เขียนอ่านอักษรธรรมประจำคลิปนี้ ฟังข่าวสะเหลาแจ้ง สะเหลาบ้านเต็มบ้าน บอกข่าวเตือนคน แล้งสิมามีพอซอยตนโตเจ้า คันแม่นเฮาบ่พร้อม ฝนบ่มาน้ำตาหลั่ง น้ำเต็มถังและแท็ง เจาะบาดาลไว้ถ่า สิหัวยิ้มกะคองคือแท้เด สิหัวยิ้มกะคองคือแท้เด ไว้พ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง คิดได้ไปเป็น คิดได้ไปเป็น